พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ยินดีที่จะไป สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราพบกันก็เป็นวันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพี่น้องในหลายคริสตจักรนะครับได้เริ่มต้นมีการกลับไปร่วมสามัคคีธรรมนมัสการร่วมกันที่โบสถ์ที่คริสตจักรกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหนุนใจพวกเราทั้งหลายแม้ว่าเราจะมีความสะดวกสบายมีโอกาสจะไปนมัสการพระเจ้าได้แล้วขอให้เราเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมการต่างๆให้พร้อมเพื่อที่จะไปนมัสการพระเจ้านะครับ เราอย่าไปนมัสการพระเจ้าโดยไม่ให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้านะครับ ที่คริสตจักรในเวลานมัสการนั้นพระเจ้าคือจุดศูนย์รวมเป็นจุดศูนย์กลางในการนมัสการครับอย่าให้ใจของเรานั้นวอกแวกอยู่กับสิ่งต่างๆรอบกายของเราน่าเสียดายครับยุคนี้สมัยนี้เทคโนโลยีเมื่อเทียบกับเมื่อ10ปี20ปีก่อนนู้นเป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นโอกาสและเป็นความก้าวหน้าที่เราทั้งหลายได้รับสิ่งดีๆมากมายนะครับ ผมยังคิดถึงสมัยที่ผมเรียนสมัยที่ผมยังเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับแหล่งความรู้แหล่งข้อมูลเดียวที่ผมจะได้รับก็คือจากห้องสมุดประชาชนนะครับเพราะว่าในสถาบันต่างๆนั้นต้องการใช้สื่อการเรียนการสอนหนังสือหนังหาแต่ละเล่มแต่ละตอนแต่ละชนิดนั้นมีอยู่ไม่กี่เล่มเท่านั้นเองต้องไปต่อคิวต้องไปรอในการที่จะเช่าหรือยืมหนังสือจากห้องสมุดมาใช้มาอ่านนะครับแต่ว่ายุคนี้เรามีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟนที่สามารถเปิดได้ตลอดเวลาแต่ก็นั่นแหละครับเป็นเหมือนดาบสองคมในการนมัสการพระเจ้าผมเห็นพี่น้องมากมายครับไม่ได้ใส่ใจ ในพระคำของพระเจ้าที่ผู้รับใช้กำลังพร่ำสอนกำลังเผยพระคำของพระเจ้าแต่ก็มีหลายคนนะครับได้ใช้เวลาในการจ้องมองดูที่สมาร์ทโฟนเป็นส่วนใหญ่ถ้าดูพระคำของพระเจ้าไปด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราดูสิ่งอื่นแล้วเราทั้งหลายก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ขาดพระพรนะครับเพราะเป็นการรบกวนให้คนอื่นเสียสมาธิเป็นการเหมือนไม่ให้เกียรติกับผู้รับใช้พระเจ้าเป็นการไม่ให้เกียรติกับพระคำของพระเจ้าขอเราที่จะแยกแยะใช้เวลากันให้ดีเลือกในสิ่งที่ดีจากเทคโนโลยีจากความก้าวหน้าเหล่านี้ให้มาช่วยเพิ่มเติมความเชื่อของเราเติบโตเข้มแข็งไปนะครับพร้อมๆกับการนมัสการกับการฟังพระคำของพระเจ้านะครับถ้าหากว่าเรารู้จักในการเลือกใช้สื่อหรือเทคโนโลยีต่างๆเช่นใช้ในการเปิดพระคัมภีร์ในการบันทึกคำเทศนาเพื่อจะกลับไปอ่านกลับไปทบทวนหรือใช้บันทึกเสียงในการเทศนาบันทึกคลิปวิดีโอในการเทศนาเพื่อจะนำไปใช้ฟังไปใช้ทบทวนทีหลังก็จะเป็นพรสำหรับเราทั้งหลายนะครับผมเชื่อแน่ว่าผู้รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรไม่กล้าที่จะเตือนท่านไม่กล้าที่จะบอกท่านตรงๆในเวลานั้นแต่ผมขอถือโอกาสนี้ที่จะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับเราก็โตๆกันแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะครับปล่อยให้เด็กๆเขาทำไปถ้าเรามีโอกาสเตือนเขาได้ก็เตือนเขาแต่เราอย่ากระทำในสิ่งที่ไม่งดงามในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับขณะที่เราเปิดไม่มีใครรู้ครับว่าเราเปิดดูอะไรเราเองกับพระเจ้าและเราเองกับมารซาตานเท่านั้นที่รู้ว่าขณะที่เราเปิดสมาร์ทโฟนพร้อมกับการฟังเทศนานั้นเราเปิดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรขอพระเจ้าเมตตาเราเนาะที่เราจะได้รับพระพรจากสิ่งที่เรามีอยู่อย่ากระทำให้พระพรกลายเป็นพระเพลิงหรือเป็นสิ่งที่บั่นทอนความเชื่อของเรานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมต้องขอกราบอภัยคุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าถ้อยคำที่ผมกล่าวออกไปในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านทั้งหลายขัดเคืองใจผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วได้รับพรและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้เทคโนโลยีต่างๆในช่วงเวลานมัสการแล้วทำให้ท่านรักพระเจ้ามากขึ้นก็ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆสิ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่เราจะนำมาแบ่งปันกันทุกวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งพระธรรมสดุดีวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับมาจากพระธรรมสดุดีบทที่122ตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไป จนถึงข้อที่ 9 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในรูปของกลอน 8 นะครับ ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ ข้าพระเจ้ายินดีปรีเปรมใจ ยามเมื่อได้ยินเขากล่าวชวนว่า ให้เราไปพระวิหารสรรศรัทธา เรืองศักดาขององค์พระทรงยศ บัดนี้เรายืนยง คงอยู่ดีณที่นี้ยับยั้งดังกำหนด ยืนที่เมืองรุ่งเรืองชัยไฟประนด ชื่อปรากฏ เยรูซาเล็มเต็มความดี เยรูซาเล็มซ่อมเสริมเติมแต่งใหม่ ดูสดใส สมนามงามเหลือที่ อิสราเอลหลายเผ่า เท่าที่มี มาที่นี้ขอบคุณองค์ทรงบัญชา และเป็นเมืองที่กษัตริย์ ทรงตัดสิน ชำระสิ้น ข้อคดี พิพากษา ทรงไต่สวนประชากร เดือดร้อนมา เสมอหน้าตามบท กฎหมายมวล จงวอนให้ เยรูซาเล็มเต็มเปี่ยมสุข สงบทุกสถานสรานท่วน ขอให้ผู้ที่รักท่าน นั้นชื่นชวน รุ่งเรืองล้วนชีวิต นิจเจริญ ให้ภายใน กำแพงแหล่งที่เนา ของตัวเจ้า สงบสุข ทุกห่างเหิน พระราชวังปราดภัยใดก้ำเกิน ให้เผชิญสุขสันต์นิรันดร เพื่อเห็นแก่เพื่อนสนิท มิตรสหาย ข้ามั่นหมายเอ่ยวาจา ฝากมาก่อน เยรูซาเล็ม จงยินคำพร่ำอวยพร ร้อยสุนทร วรวจี มีสุขครัน เพื่อเห็นแก่พระวิหารนานนิดเนา ของพระเจ้าเกรียงไกร ใหญ่มหัน ขอน้อมจิต อธิษฐานขานพรอัน ช่วยสร้างสรรค์ ให้เรืองโรจน์ โชติช่วงไกล คุณผู้ฟังครับและเพื่อเป็นการเพิ่มเติมความเข้าใจของเราในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่ 122 มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับแปล 1971 นะครับซึ่งมีใจความว่า ข้าพเจ้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ให้เราไปยังพระนิเวศพระเจ้าเถิด เยรูซาเล็มเอ๋ยเท้าของพวกข้าพเจ้ากำลังยืนอยู่ภายในประตูกำแพงของเธอ เยรูซาเล็มเอ๋ยเขาสร้างไว้เป็นนครซึ่งประสานแน่นไว้ด้วยกัน เป็นที่ที่บรรดาเผ่าต่างๆขึ้นไป คือบรรดาเผ่าของพระเจ้า ดังที่ได้กำหนดไว้แก่อิสราเอลให้ถวายโมทนาแก่พระนามของพระเจ้า พระที่นั่งสำหรับการพิพากษาได้ตั้งอยู่ที่นั่น คือพระที่นั่งของพระราชวงศ์ดาวิด จงอธิษฐานขอสันติภาพให้แก่เยรูซาเล็มว่า ขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ ขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอ และให้ความปลอดภัยอยู่ภายในวังของเธอ เพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายข้าพเจ้าจะพูดว่า สันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอ เพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระเจ้าของเรา ข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าในยุคนี้เราไม่อาจที่จะไปร่วมสามัคคีธรรมที่เยรูซาเล็มเหมือนในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับแต่ว่าเยรูซาเล็มหรือพระนิเวศของพระเจ้าพระวิหารของพระเจ้าก็อยู่ใกล้ๆเราทั้งหลายนะครับคือโบสถ์คือคริสตจักรเป็นที่สามัคคีธรรมของพี่น้องร่วมความเชื่อที่เราจะไปพบกันที่นั่นในทุกวันอาทิตย์หรือทุกวันเวลาที่เราได้นัดหมายกันเอาไว้นะครับมีหลายครั้งเหลือเกินครับที่วันอาทิตย์กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบสำหรับพวกเรานะครับหลายคนไม่พร้อมที่จะไปนมัสการพระเจ้าหลายคนกระหืดกระหอบเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งใจตั้งวันที่จะนมัสการพระเจ้าให้เป็นวันสำคัญที่สุดแยกเอาไว้โดยที่เราจะทิ้งภาระปล่อยวางกิจวัตรต่างๆในชีวิตประจำวันของเราให้หยุดสักวันหนึ่งในวันอาทิตย์เพื่อเราจะมีเวลาทั้งหมดในวันอาทิตย์เพื่อนมัสการพระเจ้าอย่างเดียวให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางสำหรับชีวิตของเราในวันอาทิตย์เรื่องการกินการดื่มการเดินทางการแต่งตัวเรื่องอะไรจิปาถะเอาวางไว้ก่อนให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเตรียมตัวไปนมัสการพระเจ้านอนแต่หัวค่ำแล้วเช้าวันอาทิตย์ตื่นมาด้วยความพร้อมด้วยความสดชื่นทั้งกายและใจเพื่อจะร่วมถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่คริสตจักรของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในการศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าในหลายๆตอนที่ผ่านไปเราจะทราบว่าพี่น้องคริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระเจ้าทั้งหลายต่างก็มีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับเกี่ยวข้องกับการตีความหมายเรื่องคำว่ากรุงเยรูซาเล็มและคนอิสราเอล แต่ไม่ว่าเราจะมีมุมมองอย่างไร ในพระธรรมสดุดีตอนนี้ก็ได้มีเนื้อความที่เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นส่วนหนึ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวถึงการไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะเข้าเฝ้าพระเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าดังนั้นเขาจึงบรรยายถึงเยรูซาเล็มไว้อย่างสวยงาม แต่สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นยินดีไม่ใช่ความสวยงามของบ้านของเมืองของกรุงเยรูซาเล็ม เพราะว่าท่านไม่ได้แสวงหาสันติภาพและความมั่งคั่งของกรุงเยรูซาเล็มเพราะสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างของบ้านของเมืองแต่เขาให้ความสำคัญเพราะว่าที่นี่คือสถานที่ที่เป็นพระนิเวศของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่น คุณผู้ฟังครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงพระพิโรธพระองค์ทรงโกรธมากในขณะที่พระองค์เดินทางไปที่กรุงเยรูซาเล็มไปที่พระวิหารของพระเจ้าแทนที่พระองค์จะได้เห็นพระวิหารของพระเจ้าเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาแสวงหาพระเจ้านมัสการพระเจ้าใช้เป็นที่ที่อธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พระองค์กลับเห็นว่าผู้คนได้ใช้พระวิหารเป็นสถานที่ที่แสวงหาผลประโยชน์เป็นตลาดเป็นถ้ำของพวกโจรไปหมดนะครับดังนั้นจึงอยากจะให้ท่าทีนี้เป็นท่าทีในชีวิตของเราด้วยที่เราจะให้พระนิเวศของพระเจ้าเป็นนิเวศเป็นพระวิหารแห่งการนมัสการแห่งการอธิษฐานโดยเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับเราจะไปที่นั่นแสวงหาพระเจ้าฟังการเผยพระวจนะและพบพระเจ้าที่นั่นเริ่มต้นจากตัวเราหนุนใจคนอื่นและเสริมสร้างซึ่งกันและกันในคริสตจักรของพระเจ้าและให้เราเตรียมพร้อมตื่นเต้นที่จะไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเพราะว่าเราจะพบพระเจ้าที่นั่นผ่านพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอหนุนใจคุณผู้ฟังและให้กำลังใจกับคุณผู้ฟังที่จะใช้วันนี้ในการสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องที่โบสถ์ที่คริสตจักรของท่านด้วยนะครับ เอาละครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
มารีบเข้ามานมัสการพระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายปิติยินดีและชื่นชมยินดีปิติยินดีและชื่นชมยินดี6 วันทำงานมากมายใจกายอ่อนล้าเรี่ยวแรงชีวิตมีราคาแพงเงินใบแดงแดงจะเสียฟรี เจ็บป่วยเสียการเสียงานสมสารซื้อยาเรียวรี มาเถิดละชื่นชมยินดี มาเถิดละชื่นชมยินดีวันอาทิตย์นี้มานมัสการวันอาทิตย์นี้มานมัสการ มารีบเข้ามานมัสการพระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายปิติยินดีและชื่นชมยินดีปิติยินดีและชื่นชมยินดี ร่างกายไม่ใช่เครื่องกล จะทนทานได้แค่ไหน ชีวิตทั้งกายและใจพักผ่อนเอาไว้หนึ่งวันเต็มที่ พระพรจะได้ไหลมา มานาเต็มใจน้องพี่มาเถิดละชื่นชมยินดี มาเถิดละชื่นชมยินดีวันอาทิตย์นี้มานมัสการวันอาทิตย์นี้มานมัสการ มารีบเข้ามานมัสการพระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายขอเชิญละทั้งหญิงทั้งชายปิติยินดีและชื่นชมยินดีปิติยินดีและชื่นชมยินดี พระองค์อยู่ด้วยกับเรา ไม่เหงาหัวใจไร้ค่าหากแม้นว่ามีน้ำตาพระองค์จะพาให้เรายิ้มดี อย่ากลัวความเศร้ากังวล ยามจนหรือว่ามั่งมี มาเถิดละชื่นชมยินดีมาเถิดละชื่นชมยินดีวันอาทิตย์นี้มานมัสการวันอาทิตย์นี้มานมัสการ